สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไทยผู้รักประชาธิปไตยและความเท่าเทียมกันนะคะวันนี้นะพี่โมโหมาก ทำให้พี่อารมณ์เสียไปได้อุตส่าห์อากาศดีๆแหมจะออกไปเดินหลั่นลาในเมืองสักหน่อยพอมาเจอข่าวแล้วก็เจอไอ้เกรียงไกรโอ้โหไอ้ชิบหายไอ้เกรียงไกรไอ้เหี้ยวันนี้ขอก่อนออกจากบ้านนะคะเพราะว่าพี่ต้องระบายอารมณ์ก่อน <laughs> ไประบายอารมณ์ข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวดังทั้งทั่ววิลล่าของพี่อายเขาข้างในบ้านมันไม่มีใครนะมากรี๊ด <laughs> โมโหมากนะคะพ่อแม่พี่น้องเขาว่าแบบดูสิน่ะเวลา พรรคฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยเวลาคนน่ะเขาชื่นชมชื่นชอบเยอะๆเวลาเขาจะมาแรงนะคะในโค้งสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องมีไอ้พวกเปรตสัมภเวสีนะคะมาทำลายคะแนนเสียงดูสิน่ะ ไอทีวีเนี่ยนะเขาปิดตั้งนานแล้วดูสิมันจะมาแกล้งคุณ พิธาน่ะทั้งที่เขาปิดตั้งนานแล้วและก็ที่ฝั่งมันน่ะ มันมีความผิดเยอะแยะมากมายรับเงินทุนจีนสีเทาและก็ไอ้พวกสวที่มันไปไอ้จัดตั้งพรรคน่ะของไอ้อะไรน่ะ ไอ้อุปกิจน่ะฮะอยู่ในไอ้ตึกของไอ้อุปกิจอ่ะที่ค้าอาวุธและก็ค้ามนุษย์ผิดกฎหมายมันโคตรโคตรเลยน่ะและคบสมหัวร่วมคิดกับไอ้หมิงออนไลน์น่ะแหม นี่แหละคือเผด็จการแบบเผด็จการมันหน้าด้านมันก็ไม่แปลกใจอะไรเลยที่มันเป็นแฝดนรกคู่กับไอ้หมิงออนไลน์นะไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชั่วนะแล้วก็ไอ้พรรคการเมืองของพวกมันก็ไม่เคยโปร่งใสเลยแต่ไม่เคยได้รับผิดอะไรเลยทั้งที่ผิดเต็มประตูน่ะ ตอนนี้น่ะพรรคฝั่งฝ่ายประชาธิปไตยเขาทำอะไรเขาต้องระวังมากเลยแม้แต่หายใจต้องระวังอ่ะผิดนิดเดียวมันก็เอาแล้วไม่ไอ้เหี้ยไอ้เกรียงไกรมึงไม่มีงานที่จะทำหรือไงนะกูสั่งให้มึงไป ทอด กล้วยแขกเลยกูสั่งให้มึงไปนู่น ไปขายไก่ย่างไปตำส้มตำไอ้เหี้ยฮะ ประเทศไทยน่ะเขาอยากจะพัฒนาเขาอยากจะเดินไปข้างหน้าเขาไม่อยากจะอยู่กับที่ พาประเทศนู่นเดินถอยหลังน่ะไอ้กับไอ้สมองไอ้ไดโนเสาร์น่ะของไอ้สามปอทรราชน่ะไอ้ระบบไอ้ที่จารีตโบราณน่ะ ฮะคนรุ่นใหม่เขาอุตส่าห์ตั้งใจเกือบ 100% ไปเลือกตั้งและพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอ่ะเขาตั้งใจมากเลยเขาอยากจะไปเลือกตั้งเขาอยากจะมีความหวังให้กับชีวิตของเขาและลูกหลานของเขาในอนาคตให้มันมีชีวิตที่ดีกว่านี้ให้มันมีแบบการเมืองที่ดีกว่านี้ให้พัฒนาก้าวหน้าให้เจริญทันโลกทันสมัย แม่งไอ้เหี้ยไอ้ประเทศนี้น่ะมันไม่อยากจะให้พัฒนานี่แหละคือประเทศเจ้าสัวประเทศตระกูลเทวดาประเทศของพวกทหารที่มันคุมและปกครองนะมันกดให้ประชาชนน่ะให้โง่ให้เป็นทาสมันไม่อยากให้คนไทยน่ะได้ลืมตาอ้าปากได้ มันสั่งให้คนไทยน่ะพอเพียงก็พอส่วนพวกมันน่ะไม่เคยเพียงพออะไรเลยกอบโกยผลประโยชน์ทุกอย่างทรัพยากรธรรมชาติของคนไทยไปทุกอย่าง นะ และพวกมันก็คุมทุกอย่างคุมสื่อไอ้สื่อดีๆน่ะสื่อที่เขามีคุณภาพดีๆน่ะสื่อที่เขาพูดความจริงอ่ะ ไม่มีเสรีเลยในกะลาแลนด์ มันพยายามปิดปากปิดหูปิดตาสื่อไม่ให้พูดความจริง นี่ไงกะลาแลนด์สื่อที่ไม่มีเสรีภาพไม่มีอิสระภาพ ส่วนสื่อของพวกมันน่ะ สร้างความเกลียดชังและก็เป็นสื่อไอ้พวกเจ้าสัวสื่อตระกูลเทวดาสื่อไอ้พวกช่องทหารอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกและก็ไอ้ข้าราชการเฮี้ยๆเร็วๆนั่นน่ะมันถึงอยู่ได้ สื่อที่ต้องเลียแข้งเลียขาโหน นะพวกตระกูลเทวดามันอยู่ได้ที่นี่กาลาแลนด์แดนสยองค่ะพ่อแม่พี่น้องประเทศที่จะไม่ยอมให้พัฒนาส่วนพวกมันเองกอบโกยนะ ไปทุกอย่าง มันไม่ยอมให้คนไทยน่ะได้ลืมตาอ้าปากได้ให้คนไทยโง่ให้คนไทยจนให้คนไทยเป็นทาสของพวกมันมันจะได้ปกครองได้ง่าย มันเฮงซวยมากตอนนี้น่ะกกต.มันน่ากลัวกว่าไอ้พวกพรรคไอ้ พลังประชาชาติชั่วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันตั้งใจโกงมานานแล้วมันเตรียมโกงแม่ชิบหายมึงไปดูงาน ประเทศที่เขาเจริญพัฒนาทั้งนั้นเลยนะทางยุโรปและก็แอฟริกาใต้และก็นิวซีแลนด์นะมึงไปแต่ประเทศที่พัฒนาทำไมมึงไม่เอาความรู้ไปพัฒนา และการเลือกตั้งอ่ะที่ประเทศที่เขาพัฒนาที่โปร่งใสที่ง่ายๆอ่ะ และก็มีเทคนิคเทคโนโลยีที่ทันสมัยอ่ะที่เขาทำทำไมมึงไม่นำไปใช้ที่กาลาแลนด์ ทำไมมึงไปดูงานในประเทศที่เจริญ มึงเสือกเอาไอ้ ประเทศที่มีเผด็จการไปใช้ในกาลาแลนด์แล้วมึงเสือกไปทำไมทำไมมึงไม่ไปซูดานทำไมมึงไม่ไปอัฟกานิสถานทำไมมึงไม่ไปรัสเซียฮะถ้ามึงจะนำเอาไอ้ระบบน่ะ เผด็จการน่ะระบบการเลือกตั้งน่ะ แบบนั้นน่ะมึงไปดูทำไม ไอ้ประเทศที่เจริญและพัฒนาแล้วไอ้เหี้ยฮะไอ้กกต.แม่งไอ้ชิบหาย มึงควรที่จะเอาไอ้ประเทศที่มึงมาดูงานประเทศที่เจริญพัฒนาแล้วมึงควรที่จะเอาไปใช้ ในกาลาแลนด์น่ะ ให้เป็นระบบที่โปร่งใสที่จัดการเลือกตั้งอ่ะแบบ ที่ทันสมัยมีเทคนิคเทคโนโลยีตรวจสอบได้ง่ายและโปร่งใส แม่งไอ้เหี้ยมึงเสือกเอาประเทศทางเผด็จการมาใช้ไอ้สัตว์งบประมาณตั้ง 6,000 กว่าล้านบาทไอ้ชิบหาย เนี่ยมึงตั้งใจโกงมึงก็มาจากของไอ้กองกำลังตู่นี่แหละไอ้กกต.จัดการแต่งตั้งมาจากคสช.นะพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าไปยอมมันไปตรวจสอบบัญชีของลูกหลานของมันด้วยเมียของมันด้วยนะไอ้พวกกกต.7 ตัวเนี่ยมันมีเงินซุกไปเท่าไหร่มันได้ไปเท่าไหร่แม่ไอ้ชิบหายเงิน 6,000 กว่าล้านมึงทำได้แค่นี้เองเอาตะกร้าเอาตะกร้าราคา20 บาทไอ้เหี้ย นะ หน่วยงานของมึงก็ ห่วยแตก ทุกหน่วยงานไม่โปร่งใสอะไรเลยและไม่ยอมให้คนเขาไปดูในเขตเลือกตั้งเลยถ้าอยู่ประเทศที่เจริญแล้วน่ะ พรรคการเมืองน่ะทุกพรรคนะคะเขาสามารถเข้าไปดูได้ ในหน่วยเลือกตั้งทุกที่ แต่ไอ้นี่กะลาแลนด์มันไม่ยอมให้ดูสิเนี่ยกฎหมายเหี้ยอะไรของมันอ่ะไอ้ชิบหาย มันพยายามที่จะตั้งใจที่จะโกงนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไอ้นายของมันอ่ะมันอยากจะมีอำนาจอยู่ต่อเพราะว่าอำนาจมันหอยหัวมันทำคอร์รัปชันมันกอบโกยได้เยอะ นะ มันไม่อยากได้หรอกประชาธิปไตยเพียงแต่มันเลือกตั้งหลอกประชาคมโลกแค่นั้นแหละว่านี่กูเลือกตั้งแล้วนะ นะนั่นแหละมันทำงี้แหละกูเลือกตั้งแล้วนะ มันโชว์ไอ้คนทางยุโรปประเทศที่เขาเจริญพัฒนาแล้ว มันทำแบบสร้างภาพนั่นแหละจริงๆแล้วมันก็โกงเขาก็รู้นี่กูจะบอกมึงให้นะไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชั่วและก็ไอ้แก๊งไอ้ประยุทธ์ทั้งหลายนะกูอยู่ทางสวีเดนและกูอยู่ในทางยุโรปนะ เขาไม่อยากให้มึงนั้นมาเป็นนายกอีกแล้ว นะเพราะว่ามึงมา โดยการไม่ชอบธรรมมึงปล้นอำนาจ ประชาชนคนไทยมา เขาน่ะตอนนี้เขาจับตามองดูและเขาก็ไม่อยากจะต้องการไอ้พวกผู้นำแบบเผด็จการอย่างพวกมึงหรอกเขาอยากจะมีผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งประชาชนและโปร่งใสนะ มึงไม่ต้องไปคิดนะไอ้ประยุทธ์มึงอยู่ที่ไหนกะลาหรือมึงไม่รู้เรื่องกูอยู่ที่เนี่ยกูอับอายมากที่มีผู้นำอย่างมึงนะ มึงไม่ต้องมาเป็นผู้นำอีกเลยนะอีกคนก็เดินจะไม่ไหวแล้วไปเข้าอยู่ในขวดซีอิ๊วซะ ฮะอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นาฬิกาก็ตรวจสอบไม่ได้พอเถอะนะลุงทั้งหลายไปเลี้ยงหลานเถอะไปร้องเพลงให้วัวให้ควายฟังดีกว่ามันเหมาะกว่าฮะเพราะว่าการมาบริหารประเทศมันต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็รู้จักพูดเป็นผู้นำที่ รู้จักไปบนเวทีโลก หารือ นะสร้าง งาน และก็ช่วยให้คนไทยพัฒนาทางเศรษฐกิจเขาต้องเก่งต้องฉลาดไม่ใช่สมองหมาปัญญาควาย ไม่ต้องมาอยากจะเป็นผู้นำหรอกขอร้องไปเลี้ยงหลานไปร้องเพลงให้วัวให้ควายฟังดีกว่านะก็อยากพ่อฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง คนไทยด้วยนะคะก็ เลือกตั้งวันที่14นี้นะคะใกล้จะถึงมานี่ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะแต่ก็รู้ๆอยู่มันเตรียมโกงแล้วโกงอยู่และโกงต่อค่ะถ้ายังไง ก็จะเป็นการลงถนนแหละเพราะว่าพ่อน้องๆคนรุ่นใหม่นะเขาโกรธแค้นมากเท่าที่พี่รู้นะคะพี่ได้ข่าวมานะคะเขาเจ็บใจมากที่มัน มาทำลายคะแนนเสียงพ่อแม่พี่น้อง ช่วงเลือกตั้งล่วงหน้าน่ะมา2 ล้านมันยังทำผิดพลาดมากมายมีปัญหาขนาดนี้เลยแล้วถ้าวันที่14มันจะมีปัญหาขนาดไหนก็ลองคิดดูนะคะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเตรียมโกงโกงแล้วโกงอยู่และโกงต่อไปเพราะว่าไอ้กกต.พวกนี้มันก็เป็นพวกของโจรค่ะตรวจสอบเงิน ลูกหลานของพวกมันด้วยค่ะและก็เมียพวกมันด้วยค่ะและก็ตัวมันด้วยค่ะตรวจสอบให้หมดและทั้งไอ้เกรียงไกรด้วยไอ้ชิบหายมึงระวังนะเจอแอมไซยาไนด์ทั้งประเทศนะมึงนะไอ้กกต.ด้วยมึงระวังเจอตีนนะ70 ล้านกว่าตีนนะมึงระวังตัวด้วยเพราะเนี้ยเขาเหลืออดแล้วนะคนไทยเขาขอฝากบอกด้วยนะไอ้พวกกกต.และไอ้พวกที่เปรตนรกสัพพเวสีนะที่เป็นไอ้ริ้วล้อของไอ้เผด็จการนะพวกมึงต้องระวังด้วยนะตีนนะตีนนะ70 กว่าล้านตีนนะมึงนะกูขอบอก